เข้าฟาดมา อาจจะต้องรอช่วง อัพมาเต็มเหรอโอ้มิราเคิลจัดการมิสซิรี่ไปฮะ ซันสไตล์แล้วก็โคสแนปหรือเปล่าครับโอ้โหเดือดจัดเลยครับ ต้นไม้หายหมดครับผมด้านล่างนี้ครับโคสแนปสวนไปฮะ เห็นเทนเน็ตกันไว้ครับผมมิราเคิลเดินเข้าใส่ครับจากจังหวะที่จูมเนี่ย damage ยังไม่ หนักหน่วงสักแค่ไหนครับรีวิงอัมเบอร์เครื่องไม่มิราเคิลครับทำให้ดูมตีไม่เข้าครับ เดินไวแล้วโกสแนปซันสไตล์มาครับปรับเข้าให้ครับผมซิปตายครับ ฝั่งนั้นมิราเคิลเอาฟอสปีดบล็อกได้หรือเปล่าไม่ได้มันหลุดบล็อกไปลิฟวิ่งอัมเบอร์เครื่องครับมิราเคิลจุกยิงไม่เข้าครับมิสซิรี่ และมิราเคิลเอาทางด้านของฟอสปีดบังหรือเปล่ากระโดดดักหน้ามาครับทางด้านมิสซิรี่ตามทันหรือเปล่าสตาร์ซอมหยอดลงครับดับเบิลสตาร์ฟอลแต่ก็ไม่ตายฮะ อัพมาเป็นโคสแนปครับผมยิงระยะไกลเรียบร้อยผมมิราเคิลคิลลี่สปรีครับ โอ้ my god แอโร่ยัด ไม่ได้ผม RMN ครับจัดการฆ่าซิปไปฮะ ไม่ไหวครับเลนล่างเจอโคสแนปและยิงแรงจัดนะฮะ ตัดต้นไม้เลยฮะ หนูน้อยทะลุป่าเริ่มจะไม่ไหวแล้ว เนเจอร์กราฟครับผมนำร่องไปม้วนตีเลยครับ เรียบร้อยแล้วทางด้านวีฮาเข้ามา เอารันทอสไม่น่าจะเบิร์ดเทนเอสลงนะ ลงไหมโอ้สันสไตล์เซตอัพมาครับผมรอบนี้ ไม่ตายครับเอสหลุดออกไปได้ฮะ ด้านล่างนี้ไดก็มาครับโคสแนปสวนไปแล้วสตาร์สตอมรอบนี้มา3แต่ก็ไม่ไหวครับภายในไดตายครับแล้ววีฮาโถมก็มาแล้วครับ ยังไงต่อเอาร้านถึงไหม ไม่ถึงครับผมกดพื้นไฟไปแล้ว วิ่งนะฮะ ส่วนนั่น GH ครับผมหยอดไฟครับสปีดครับใส่ทั้งเล่นลูกแมงมุมครับลูกแมงมุมครับโดนต้นและแดกสปีดแล้วซันเลจีทิ้งก่อนเลยฮะ จีทิ้งให้หมดครับผมฉีดลูกแมงมุมนี่ลูกแมงมุมหรือแมงสาบ ดีนายไม่ได้ครับผมเชิซี่ได้ทัวเวอร์ไปแล้ววีฮาโผล่มาอีกราได้ปาดครับผมสโลนิดนึงแต่ก็มูสปีดเยอะครับในด้านตัวของสปีดเว็บ แล้วฟาดย้ำต่อครับทางฝั่งลูกแมงมุมกรุ๊ปกลับกันไป ดูมอัดลงครับรอบนี้ยังไงดีครับภายในได้ดักไว้อยู่ เข้าไปสเปลาและสตาร์สตอร์ครับทางด้านโนของฝั่งไอเอ็นดีนายไม่ทันครับและไอเอ็นถอย ได้หรือเปล่าส่วนนั้นมิราเคิลก็จัดการมิสซิรี่ไปก่อนตายครับ นายตายเฉินก็ตายและดับเบิลคิวของภายในได้ โอ้ ราโนเจอปาด ด้านล่างนี้ครับโดนดูมเข้าไปอีกแล้วครับมีแล้วก็ทุกทามิงออฮิวช่วยก่อนซันเลฮิวไม่น่าจะไหวผมแล้วตายครับ เปิดซุปเปอร์นว่าอัดต่อหน้าเลยครับผมแล้วโอโกจับล็อกขากันไว้ในจะกลามเข้ากันต่อแล้วไข่ระเบิดหรือไข่แตกไข่ระเบิดครับรอบนี้ครับภายในได้กับมิสซี่ตายและซิปเย่ต่อเจอในกราฟขั้นกันไว้ครับทางด้านเอครับจะเข้ามาโบกเข้ามาโบกเข้ามาตบครับผมไหวว่าซิปเจอซันเลจีเข้าไปครับจีตามหลังแต่ไม่ได้ครับผม ซันเลยังเรียกว่าแรกอยู่แล้วตบที่นั่นไมค์คอนโทรลตายครับเอสเปิดเอ็นเรตี เห็นหรือเปล่า <laughs> เห็นก็ตามลำบากเหลือเกินนะซิปบอกเจอทะลุป่าครับ น่าจะแลก tower บนล่างกันไปฮะ tower top lane แตกโอ้ฟินิกลงแล้วฮะ อีกราได้ปาดไปซุปเปอร์นว่าจ่อต่อหน้าล็อกใส่ไข่และซันสไตล์เลยครับเรียบร้อยครับพาเลได ไล่ไปที่ซิปได้ไหมเอ่ย เหมือนจะบิงไปแล้วด้วยครับวีฮา มีอวารานเต็มนะอวารานสะดุดไว้ต่อ ซันเลฉี่เข้าไปครับผมแล้วก็ทางด้านนี้ครับดูบัตรลงอีกที เจซี่ครับวิ่งเข้าใส่ด้านวีฮาแล้วครับและเอสต้อนรับอยู่นะฮะทางด้านวีฮาครับโซยจัดครับโดนดูเรียบร้อยครับวีฮาตาย เข้ามาครับเมทิโอบดลงไปใส่ภายในได้ผมแรงๆครับลูกชิ้น ดูครับยังไม่กล้าใช้โยกหลบไปเอาร้านครับเปิดย้ำต่อดีดครับเอสอยู่ในกลางดงมูลและชาโดครับ เอสม้วนหลบทางด้านของไอซ์วอลไปอีกร้านได้ปลายผมแล้วก็ดูอัดไปที่อินวอเกอร์อินวอเกอร์วิ่งออกไปได้ฮะ ราโนเจอร์ช็อตย้ำต่อครับเลือดยังเหลือๆครับมีราเคิลเสียดูไปฟรีครับแต่ทางด้านตัวของบรูมันเทอร์จะโถมเข้ามาเจอควีนต้นไม้ใส่ครับ ไล่กัดทางด้านเคเรียหลุดออกไปได้อีกทีฮะ เตรียม strike back ครับอินวอเกอร์ save Aegis ไว้ได้ฮะ โหเจอแก๊งเมทิโอ แก๊งดาวตกโอโกรนครับผมแล้วก็ ยังไงครับจีแบบแรงจัดครับผมเรียบร้อยครับภายในได้ครับ อัพจีมาเต็มครับ อีคราไดได้ครับผม GH โดนบอดี้บล็อกอีคราไดไป แอโร่ตามนำร่องย้ำต่อครับไมกโท ไล่คอนเมทิโอดักช่วยครับผมโอ้โห นำร่องไปครับมุดป่าไปรู้ครับทางฝั่งซิฟก็ตามไม่ได้ผม อัดไฟมาเต็มนะอินวอล์ก วันนี้โดนลุมครับผมทางด้านโดของฝั่งไมค์คอนโทรครับเรียบร้อยครับจับตายอยู่ได้ครับภายเลยได้ คนทางป่าอยู่นี่เองฮะ double damage ครับเชเซ่ได้ไป ฉะนั้นเอสได้หรือยังครับอบิสซอเบตแล้วก็เมทิโอ หยอดลงเต็มหัวสเลชีดเข้าไปผมเปิดเอสเรดนี้แล้วครับเอส โดนทอสดีกลับมาแล้ว EMP ครับใส่เต็มหน้าผมราดออฟเนเจอร์พยายามจะช่วยผมและแอโร่ไปโดนมิราเคิลแต่ซันสไตล์ดักหน้าไปผมเปิดมาครับโอ๊คโรจับล็อกใส่ไข่ไข่ระเบิดใส่ได้ซิปไม่ทันครับ ด้านข้างนี้ครับ ไล่ต่อหรือเปล่าเชเซ่ครับกรุ๊ปถอยกลับไป BKB เดินก็ใส่ GS ครับอีกร้านไดไปเลือใส่โคนครับหลบไปก่อน ยังไงดีครับแอโร่ GS ตายครับ นี่แล้วคูดาวอีกราไดบิงออกครับเซนวีฮา มิลเคิลก็ถอยครับ ซาซอมหยอดลงครับมิสซิรี่เคลียร์คลิป มิสซิรี่ก็จะเป็นไซโคนครับเอาไว้เซตอัพแอโร่ฮะ วงแม็กเลื่อนมา วีฮาไฮกราวไว้ก่อนครับล็อตเอาไปทอสบิงหลบครับไมค์กระโถฟาสแฮนด์แล้วก็ทอนเอาไว้ก็ปลดเข้าไปดีลีททางด้านมิสซิรี่ฮะมิสซิรี่ไม่มีบายกัดทางด้านโดวีฮาแต่ซันเลฮิวให้ครับกัดย้ำๆทางด้านวีฮาแมกนิโต้ครับผมออฮิวใส่ด้านวีฮาย้ำต่อยังไงดีครับวีฮาตายจนได้บอลส่วนด้านซิปยังไม่ได้จ่ายดูแล้วไข่ระเบิดไปครับโดน4ตัวครับรอบทิศเลือกฆ่าแล้วครับมิลเคิลจุกออกไปไมค์คโทโอเวอร์โค้ดแล้วก็สไลด์ช่วยกันไมค์คโทต่อครับมิลเคิล ด้านนี้ครับเชสซี่ครับ BKB กำลังจะหมด แล้วก็ทอร์นาโดปาดเต็มๆครับเมทิโอบดลงเต็มข้อครับผมแล้วก็เมทิโอแฮมเมอร์ลงอีกทีชิซี่ผมเรียบร้อยไปเออร์ซ่าผมเข้ามาครับติดทางด้านลีเคนเฉยผมสตันใหญ่แล้วโบกได้มิลเคิลที่ฟินิกแบนผมพิซาไว้ก่อนโกสวอล์กถอยไปโปยด้านมาครับพาราไดแต่เดินไม่ออกครับถึงด้านเอสเจอเนเจอร์กราฟแล้วขึงซ้ายขวาโคสแนปย้ำต่อเลยเอสตายผมสีเดนเอจีครับมิลเคิลไอซ์วอลวางลงย้ำต่อฐานีครับเมทิโอลงเต็มหัวครับผมเมทิโอลงต่ออีกทีครับและซันสไตล์ปิดกล่องเดินเอสไปม้วนออกไปได้แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีฮะเอสตาย ทอร์นาโดปาดเข้าไปมองเห็นเพื่อนพาเลไดแล้วเอารันครับอัดเข้าไปแล้วซันสไตล์ดักแล้วก็โคสแนปย้ำต่อครับจ่ายทุกสกิลแมกนิโตอัดเต็มหน้าผมดิฟลิงบาร์ครับพาเลไดตายฮะมินวอล์กมาเซนที่เห็นครับ เข้าไปดูบหรือเปล่าสไลด์ไม่ออกครับผม ยังไงดีครับมิราเคิลเปียวซ่าท้ามาเลตยูขึงค่าเน่ๆครับมิราเคิลโอเค อัมดันโอ้โหออฮิลลิงเคนแตกไปต่อครับวิ่งเร็วครับมีลูกแก้วสายฟ้าพื้นไฟเผาอยู่และแอโร่ดักโยกหลบแล้วครับผมแต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีฮะ ก็มีเซตที่ดักไว้นี่ครับส่วนทางด้านนี้ครับตบย้ำๆครับเอ็นซันเรจีเข้าไปโอเวอร์โกจับล็อกต่อครับไมค์คโทวางด้านโดเนเจอร์กราฟเอาแล้วแตกพ่าย GH ครับผมวาร์ปกลับได้มาสปอนสไปเดอร์ลิงครับทางด้านวีฮาบิงหลบครับผม งานเข้าบ้างครับตอนนี้ทีมนิกมานอนยาวก็อินวอเกอร์60วินาทีครับเพิ่งซื้อออโต้ลินคอครับ และยิงนั่นเคอเรียนี่เกือบตายผมเว้งเซนพาเลได อาวรันทอสบทพาเลไดครับพาเลไดโดนซันเรย์ครับเรียบร้อยเหมือนกันจีหน้าโนของซัมมอนครับหายหมด ชิบกาศไล่ครับ GH ครับแมกนิโต้เคลี้ยงมาครับคลินิคอล700นะอีคราไดไซโคนแล้วก็เมทิโอลงที่เอสครับ เอสครับม้วนหลบทางด้านเมทิโอไปก่อนแล้วนี่อาวรันทอสมันก็ไปสตันใหญ่เปิดใส่ด้านวีฮาเปิดไข่มาต่อครับแมกนิโต้อัดกลางโดนก็วีฮาใจพึ่งได้เกินไปครับใจได้เกินครับแล้วไข่ระเบิดมาโดนนั่นเอสวิ่งก็ใส่ต่อครับชิซี่อีคราได้ทอยของ GH ด้านไอเมนครับถอยได้ครับแล้วทีนี้ครับตัวภายในได้ว้าบินลงมาสเปราครับผมจับล็อกแล้วก็แอโร่ผ่านไปซันเลจีนะครับ ไซโคนครับผมแล้วชีวากาครับเจียนและเมทิโอลงใส่หัวเอสต่อครับซัพพอร์ตพาวเวอร์แล้วก็ลงเมทิโอย้ำอีกทีบอกแต่เจียนไม่ไหวแล้วครับทางด้านเอสนี่ก็เกือบตายปากกินชีสจนได้ครับภายในได้วาร์ปกลับทันที เกมเริ่มตึงครับผม เลดของหน้าทีมไฟแมนก็เดือดนะโอ้ เข้าไปครับเจอแมกนิโต้ซันสไตล์มาไม่ได้ผม BKB วิ่งเลยครับซันซิป ส่วนนี้ครับทอนมาต่อทอร์นาโดปาดหลังและโคสแนปครับเปิดแบบไปเมทิโอก็เล็กเมทิโอใหญ่มาหมดครับแมกนิโต้รุมรายล้อม ฝั่งตรงกลางนี่ก็พุชไปครับชิซี่ อู้ อู้ อุ้ยอุ้ยต้องหลบครับมิสซี่หลบทุกอย่างแมกนิโต้ยิงมาไม่โดน มิสซี่วาร์ปเลยครับเกือบแล้ว นี่ก็เมทิโอครับเจาะบ้านไปเรื่อยๆครับ2เมทิโอ2เมทิโอครับยิงรัวๆยาวๆไปฮะ stun tower แล้วก็ปั๊มมายิงยัดต่อครับ tower แตกอย่างว่องฮะ แล้วก็มีต้นไม้ขวดบ้านครับผม รับแมกนิโต้ยิงฟาดไปครับผมไม่โดนนั่นเอสแล้วบิงถอยไปก่อนวีฮา บุญมาเธอร์จะจอดจากด้านข้างครับตรงนี้มีออฟเซอร์วอร์ครับของหน้าทีมไฟเมน ออฟเซอร์วอร์มองเห็นหน้าจีเอสครับสไลด์ออกครับ ไซโคน set up และ arrow ยังไงต่อไซโคนหลบครับจีเอส แล้วก็อีกครั้งได้ไปเจออินทิพเบตครับผมทางด้านนี้เปิดไข่แล้วซันเลแล้วกันครับทอร์นาโดปาดมาผมแต่ตีไข่แตกไม่ได้ผมมี BKB อยู่2คนไล่กัดย้ำต่อที่ไมค์คอนโทรไมค์คอนโทรเรียบร้อยผมตาย2ครับทีมนิกมาครับ set combo ไม่ดี ด้านนี้ครับผมตบยับไปที่ตัวของฝั่งไอเมนไอเมนไม่รอดครับผมวอร์ดให้กราวนี้ปักคุ้มมากครับแล้วดูอัดทางด้านมิลเคิลไปดิดลิงเคนย้ำต่อ ดีดครับผมทิ้งไปก่อนสไลด์ช่วยมิลเคิลครับ มิลเคิลเจอ stun ใหญ่ไปแมกนิโต้มาผมไม่ไหวครับมิลเคิลตายครับมี buyback อยู่ ช่วยดิสเบิล ดิสามไปครับผมใส่ด้านบรูนมาเทอร์ครับ เดินย้ำต่อนะครับบรูนมาเทอร์มีเอจิตนะฮะ กัดทางด้านนี้ครับเอา stun ใหญ่เปิดไปไมคโทโอเวอร์โกรดไม่ได้ครับหลอนตายครับ ไมคโทไม่มีบายครับ ชิวการ ไล่ตามย้ำต่อเราอินโวเกอร์เพิ่งซื้อเฮกไปแล้วตายครับ95 วินาทีฮะ หยาบยิ่งกว่าเดิมครับผมตอนนี้ไปสูงครับ มั่นใจในออฟเซอร์วอร์แต่โมบิลิตี้ของหน้าทีมไฟแมนนี่เดือดจัดนะฮะ ใส่โคนขึ้น set up และ arrow ไปเต็มๆใส่ด้านวีฮา วีฮาเจอไซเลนครับผมไม่มี BKB No more BKB No Party แล้วไปอีกศพหนึ่งครับ แตกหนึ่งครับผม one by one อีกราดได้ลงล่างแล้วจะได้ GH ไล่คอนเมทิโอครับและซันเลจีละลายคลิปตรงกลางนี้ ถ้าเคลือบไปนี่อาจจะเอ็นได้ด้วยซ้ำนะ ซื้อเกิดมาครับทางด้านไทนี่ฮะ มี Repair Kit อยู่ครับผมแล้วก็ Living Armor คน Living Armor ยังไม่เกิดนะ Repair Kit เหมือนจะเอาไม่อยู่ครับ damage ลด เรียบร้อยครับ repair ไม่ขึ้นนะ ชีวการปาดกันไปครับเอาร้านคลิปหายครับ ติด backdoor position ครับผม ขึ้นมาใหม่ครับ damage ลดอยู่ฮะ คลิปขึ้นมาแล้วครับ backdoor position หายฮะ พอดมาย้ำต่อครับแล้วก็จะ combo กับเมทิโอแต่ไปตบทางด้านไอเมนครับไอเมนเรียบร้อยฮะ แล้วตอนนี้วีฮาก็ตายผมไปอยู่ในกลางดงต่อครับได้แบ็คด้วยครับวีฮา ไหลเลยครับตอนนี้นั่นไฟเมนครับ เอาละฮะ ไฟเมนครับผม ขอบคุณ50 ดาวครับจากคุณแตงโมครับ และนี่ซื้อเกิดมาเช็ด ชิวกายผมต้องการความเร้าใจเปล่าเจอไซเลนกลางอากาศครับไล่เมทิโอสวนไปต่อไม่โดนใคร ตบบาร์อย่างนี้ครับเอ็นแล้วก็ทอร์นาโด EMP ยับต่อ BKB เปิดสวนครับเอ็น โถมเข้ามาครับจูบได้อีกแล้วด้วยฮะเพราะว่ามีสเปลปรีซึม ไมคาโทโดนบดครับผมเรียบร้อยไม่มีบาร์ครับไมคาโทขาดกันอยู่400เมทิโอลากยาวไปครับ ตีนั่นบาร์แรกยับต่อไหลด้านล่างต่อไม่ได้ติด tower tier 2นะ ฝั่งด้านทีมไฟแมนครับ จะเอ็นกลางเลยหรือเปล่าครับเพราะว่าเขากันบ้านกันอยู่แค่3คนนะ ทอร์นาโดไปแล้วก็มาย้ำต่อโดน stun กลางอากาศครับ GS ใส่โคนตัวเองไว้ก่อนครับแล้วก็ซูเปอร์โนวา ได้ไหมซูเปอร์โนวาไม่ได้เจอตี stun ตายครับผมได้ GS ซื้อเกิดมาทันทีครับ มิราเคิลดิฟฟิงบลัสไปแล้วแล้วก็ถอย ลายคอนมีทีโอดักไว้ครับเผื่อได้ก็มา ทอร์นาโดปาดย้ำมันไปฮะ tower tier 4นี่เจาะยากเหลือเกิน จับล็อกขาไว้ครับมิราเคิลสไลด์ออกมา เพิร์กรัวๆครับผมทางด้านดูเขาพยายามละลายลิงเคนของได้มิราเคิล อีกราได้ปาดย้ำอีกทีครับผมเซนไฟเมน ถอยเลยไหมฮะ ถอยเลยไหมครับ กลัวโดนไล่จับแล้วซันสไตล์มาเต็มข้อผม เอจิตหมดกันไปครับทางด้านเชซี่หลบทอร์นาโด วิ่งเข้าใยแมงมุมย้ำต่ออีกที สบายครับเงินนำอยู่ 36K ครับทางด้านไฟเมนฮะ จอบาแรกของด้านทีมนิกมาไป2ทางครับ ยิงมาโกสแนปเอ็กเปิดไปเมทิโอบดครับผมดิฟฟิงบลาสครับผมจังหวะที่10เข้ามาพอดีแต่ ปิดทางด้านตัวของฝั่งนี้ไม่ได้ผมแล้วก็ดูอัดเลยหรือเปล่าครับซันสไตล์เปิดมาไม่ไหวครับผมทางด้านมิราเคิลยิงใส่พลายไดพลายไดของเยอะจัดด้านนี้ครับชีซี่ไดอาร์เมนไปแล้วครับมิราเคิลโดนสับน้ำเย็นเน้นๆไปครับผมเรียบร้อยพลายไดไม่ตายของมันเยอะเกินนะ หมดเลยครับตอนนี้หมดดงครับทีมนิกมาทางด้านของทีมไฟเมนนี่น่าจะขึ้นบ้านแล้วครับ จบเกม Damage ไม่พอครับ คือซับมันแปลงร่างเป็น ซุปเปอร์ตัวคอแล้ว สบายใจครับตอนนี้ไฟเมน นิกมากันบ้านกันอยู่2คนครับคู่หูเมทิโอ ไหนไปเจอ stun กลางอากาศแบบง่ายๆครับแล้วก็ stun ย้ำต่อ โอ้ใส่โคนมาอีกทีครับ ซันเลพยายามจะหนีพ้นหรือเปล่าหนีไม่พ้นครับซื้อเกิดมาก็ไมคอนบอกว่าขนาดนี้ก็ GG เลยแล้วกันครับ ทางฝั่งทีมไฟเมนครับชนะไปก่อนในเกมแรกครับ GG คนเดือดครับผมกระชากมิติ ต้องยอมรับสภาพจริงๆครับทางด้านของทีมนิกมาไฟเมนนี่คือ เลนมายังไงก็เดือดนะฮะ เจอเชนซีซีจับตายเข้าไปหลายตัวครับผม32-22ครับ 2-2-2 ทางด้านมิราเคิลนี่คือ ได้เดือดนะในช่วงต้นเกมแต่ต้องบอกว่าการเงินของทีมไฟเมนก็ไม่ได้ขาดนะนี่ครับ การเงินของทีมไฟเมนไม่ได้ขาดเลยฮะ และจังหวะที่พลิกโผคือก็เงินเท่ากันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไปแตกพ่ายรัวๆโดน pick off ฮะ งานม้าผมเงินไหลเลยฮะเสีย barrack ไป2ทางครับ จ่าย buyback ไปด้วยฮะทีมนิกมา บูนมาสเตอร์ก็ ออกอากานิมมา ผลต่างเริ่มมาครับเพราะว่าคุม map ได้ฮะ map control ได้นะฮะ ตัวชาร์จของใยแมงมุมเพิ่มนั่นเองครับ อินวอเกอร์เจอดูมเข้าไปนี่เหงาเลยฮะ ดูมนี่คือเขาไม่ได้กิน creep เซนทอร์นะครับเขากิน creep ที่เป็น ตัว perk มา เซเทอร์แบนิเชอร์ผม เอาไว้แบบ dis ทางด้านลิงเคนของอินวอเกอร์จังหวะแรกแล้วก็ดูมันนะฮะ ง่ายๆครับผมทางด้านซิมนี่เห็นไหมดูมตายก็3ตัวครับมีพื้นไฟวิ่งเร็วนะฮะ ตามจับทางด้านของไฟเป็นลำบากบูนมาเธอร์ตายแค่ตัวเดียว ส่วนใหญ่ภาพที่ชนะในช่วงต้นนี่อาจจะฆ่าได้แค่เนเจอร์โปรเฟตครับกับทางด้านมิลาน่าครับนอกนั้นก็ save ตัวเองไว้ได้ครับ นี่ damage 40,000 แล้ว GS ซันเลจีแบบแรงฮะ ส่วนด้านดูมก็ damage 28,000ครับเออร์ซ่า 29,000 เน้นฆ่ากันในช่วงท้ายจริงๆครับ เดี๋ยวดูกันในเกม2ครับว่าจะตีเสมอมาได้หรือเปล่าครับเป็นวันแห่ง 2-1 ไหม